ความจริงแล้วก็พวกเรา3คนครับเปิดบริษัทใหม่ชื่อ Be Good Entertainment นะครับผมแล้วก็ ความจริงอะคุยกับทางสุดสัปดาห์ Entertainment มาสักประมาณปีหนึ่งแล้วแหละว่าแบบอยากมีอะไรทำร่วมกันจนสุดท้ายมันก็เริ่มมาตรงนี้ที่ว่า คุณพัคมินยองเขาแบบเหมือนจะมาจัดแฟนมีตในเมืองไทยเขาก็หาผู้จัดครับทางเรากับสุดสัปดาห์ก็เลยเสนอโปรไฟล์เข้าไป เรียกว่าเป็นนักแสดงที่มาเป็น เบอร์แรกของพวกเราอะที่เราได้มาทำงานอะไรเงี้ยก็เขาก็เป็นนักแสดงที่ดังมากๆนะครับทั้งในเกาหลีแล้วก็ในไทยก็รู้สึกว่า ก็ได้คนที่ถูกใจเราครับ จากที่เราทำเป็นเบื้องหน้ามาตลอดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้สัมผัสกับแฟนคลับเราด้วยในแบบตรง
อืม
ฐานะแบบก็คือคนที่คอย support เราอะไรอย่างเงี้ยคือทำให้เราจากประสบการณ์ตรงนี้มันก็ทำให้เรา เรียกว่าสามารถ treat ได้ทั้งคนดูที่จะมาซื้อบัตรกับทั้งทางศิลปินด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อย่างผมเองที่ผมทำงานในวงการนี้มามันก็ทำให้ผมแบบสะสมเรื่อง
ด้วย
connection หรือว่าประสบการณ์ในการทำงานมันก็มาใช้กับตรงนี้ได้
เราก็พยายามทำให้มันออกมาดีที่สุดแหละ
อืม
ไม่อยากให้มันเกิดปัญหา เรื่องอะไรก็ตามครับเพราะฉะนั้นเราสามคนรวมถึงทางอีกทีมงานหนึ่งก็จะแบบช่วยกันดูทุกอย่าง
อืม
ให้มันอุดรอยรั่วทั้งหมดครับ
ด้วยความที่พอโตแล้วด้วยเรารู้สึกว่ามันคือการทำงานนะเราก็ต้องเหมือนแบบ
อืม
ไม่เอาอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องอะไรเงี้ย
อืม
อืมอืม
ใช่มันก็เลยจะแบบไม่เอาอย่างนี้ไม่ทะเลาะใช้คำว่าไม่ได้ทะเลาะเลยดีกว่า
แต่ก็มีถกเถียงกันบ้าง
ใช่มันจะเป็นลักษณะ
มา ที่
คุยกันให้เป็นโทน
ใช่มันจะเป็นลักษณะนั้นมากกว่าใช่
ถกใช่ใช่ใช่
อืม
อันนี้คือมันเป็นเวของเราในความเป็นพี่น้องกันอยู่แล้วด้วยไหมคะที่แบบเติบโตกันมาก็ไม่ได้ค่อยมีทะเลาะอะไรกัน
ใช่ ด้วย
ใช่ใช่ด้วย
ใช่
ใช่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 
ครับด้วย
มันก็
ที่บ้าน
ใช่ครับมันคือที่คุยกันก็เพื่อให้งานมันออกมาดีแหละแค่นั้นเอง
ในชีวิตจริงคือหนองลุงมันมีตีกันไหมคะ
มีบ้างครับนิดๆหน่อยๆ
อืม
อย่าใช้มันไม่ถึง
แต่ว่าก็ไม่ได้มัน
มันไม่ใช่
กับตีอ่ะ
มันไม่
เหมือนกับ
ก็เป็นแค่แบบบ่นๆกัน
ได้ตี
อืมยุมยิมยุมหยิมเล็กๆน้อยๆครับ
ว่ากันบ้าง แต่ว่าไม่ได้แบบ
ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่
ทะเลาะกัน ก็เป็นจุดเริ่มต้นครับที่เราจะเริ่มทำอะไรที่เป็น
เบื้องหลังเหรอ
แล้วมันก็ใหญ่ขึ้นด้วยอ่ะมันธุรกิจมันก็ใหญ่ขึ้นด้วย
ธุรกิจที่มันมั่นคงอ่ะ แต่ว่าเดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจผิดเราทั้ง3คนก็ยังยึดงานเบื้องหน้างานแสดงเป็นหลักอยู่เหมือนเดิมครับแต่ว่าแค่ว่าเราเริ่มหันมามองอะไรที่ทำคู่ขนานกันไปที่จะทำให้เราแบบสามารถวันหนึ่งถ้างานในวงการมันอาจจะ
เป็นหลัก
ลดน้อยลงเลยเรายังมีตรงนี้ที่แบบเป็นหลักให้เรายึดได้อย่างมั่นคงอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มทำไปครับบางอันในอนาคตอาจจะไม่ได้ทำก็ได้แต่ว่าอย่างน้อยวันนี้ทำก็มีประสบการณ์แล้ว
แต่ก็อย่างที่บอกว่างานในวงการก็คือไม่ได้ทิ้ง
ถ้าของผมผมก็รับในสเกลเดิมนะ
อืม
ใช่ครับแต่ว่าหลายๆช่วงประมาณสักปีครึ่งที่ผ่านมาหลายคนจะบอกเอ๊ะผมหายหน้าหายตาไปจากทีวีอะไรเงี้ยอันนี้มันเป็นจังหวะพอดีมากกว่า ว่าพอดีว่าไปบวชคือต้องหยุดก่อนบวช
อืม
เป็นจังหวะพอดีก็ปิดกล้องก่อนบวชไปแล้วพอบวชก็ต้องรอผมยาวนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าระหว่างที่ผมบวชเสร็จกลับมาพอผมเริ่มยาวผมก็มีไปถ่ายหนังมาแล้วถ่ายซีรีส์มาแล้วเก็บไว้แล้ว
อ่าฮะ
แต่แค่มันยังไม่ได้ on air ครับแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ผมก็จะเปิดซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งด้วยเพราะนั้นแล้วงานแสดงผมยังเป็นหลักเหมือนเดิม
มันเป็นความสุขของเขาอะเอาจริงๆก็สนับสนุนอยู่แล้วเพราะเราก็อยากให้เขาเหมือนมี skill ติดตัว
อืม
อืม
เพราะว่าก็คือมันก็ดีกับตัวเขาเองอะเนาะวันหนึ่งเขาโตขึ้นเขาเอาพวกของพวกนี้ไปใช้ต่อยอดในส่วนของเขาเองอะเราก็
อืม
อืม
ยินดี support อยู่แล้วเขาไปเรียนที่โรงเรียนที่เขาเรียนอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีการ audition มีมาจัด
อืม อ่า
audition ที่นี่อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบโอ้ยเนี่ยหนูอยากไป audition นู่นนี่นั่นอะไรก็ให้เขาไปครับให้เขาไปลองสนามว่า
อืม อืม
อืม
ให้รู้ว่าอ๋อโอเคมัน
ให้เป็นประสบการณ์
อืมอืม
เป็นอย่างนี้นะการคัดเลือกมันเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยครับ
อยากไป ฝึกหัดอยู่ที่เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะบอกว่าอ่ะฝึกที่บ้านให้มันเยอะๆก่อนแต่ก็คือไม่ได้แปลว่าเขาต้องแบบเป็นศิลปินณตอนนี้อะไรก็คือแค่ว่าให้เขามีเอามาเริ่มจากเขาชอบก่อนเขาชอบร้องเขาชอบเต้นใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์ที่เหลือก็คือให้เขามี
ใช่
skill ติดตัวไว้อะวันหนึ่งถ้าเขาแบบอยากจะไปทำอะไรเขามี skill ตรงนี้ติดตัว
ก็บอกตรงๆเลยครับ
บอกว่าไปก็ถ้าได้ก็โชคดีนะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็บอกว่าแ
อืม
แล้วก็มา
ค่ให้เขาไปเจอสนามจริงๆที่มันนอกเหนือจากห้องเรียนบ้างแค่นั้นเองเขาเข้าใจ
อืม
ผมว่าอันนี้ตอบแยกเป็น2 part เลยเอา part ของผมก่อนถ้าพวกผมอะผมไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเป็นอะไรเลยหมายถึงว่าในแง่ที่ว่าเขาน้องเป็นใครอะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้คือการคัด
มันก็ขัดความสามารถเนาะ
คนคนหนึ่งเพื่อจะไปเป็นศิลปินหรืออะไรเงี้ยเขาดูที่ความสามารถเป็นหลักอยู่แล้ว
อืม
อืม
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ วันใหม่อ่ะพอเขาเริ่มโตขึ้นแล้วเขาไปเข้าโรงเรียนเรียนหนังสือเขาก็เหมือนกับไม่ได้มาทำงานในวงการอะไรเงี้ยเพราะนั้นเขาก็แบบไม่ได้มีใครไปจับจ้องอะไรเขามาก
คือเขาอยู่ในสังคมของเขาเพื่อนๆเขา
ใช่ แต่อย่างถ้าเกิดไอ้ part หนึ่งคือถามว่าตัวเขาเองอ่ะเขาก็แทบไม่สนใจเลยว่าเขาเป็นคนที่รู้จักหรืออะไรเขาก็ใช้ชีวิตวัยเด็กของเขาไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เขาไม่ได้สนใจเราก็ไม่ได้ไปบอกเขาว่าแบบต้องทำให้แบบมันดีนะเพราะว่าเนี่ยเป็น
คนรู้จักหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่
อืม
ก็บอกเขา
ถ้าจะบอกเขาเรื่องพวกนี้ก็จะเป็นจะสอนเขาในเรื่องของการใช้ชีวิตมากกว่าว่าเออเนี่ยเราคนเป็นที่มีคนรู้จักอะถ้า เราทำอะไรไม่ดีอะ
ทำอะไรก็ต้องระวังนะ
คนเขารู้นะ
ใช่ไอ้ตรงนี้เอามาพูดตรงนี้มากกว่า
จะ เน้นเรื่องนี้มากกว่า เหมือนเขาเริ่มโตเขาเป็นวัยรุ่นแล้วเขาจะไม่ค่อยมาเล่า
ใช่
อะไรที่เป็นส่วนตัว
บอยดูกังวลไหมคะในการที่แบบเอ้ยน้องโตขึ้นแล้วอาจจะไม่ได้แบบว่าเล่าเราทุกอย่างในความเป็นผู้หญิงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ใจหนึ่งก็เข้าใจอีกใจหนึ่ง ก็ถ้าเขามาเล่าก็ดีกว่าแต่เราก็เข้าใจอ่ะแล้วยิ่งแบบเดี๋ยวนี้เด็กก็เป็นเด็กเจนใหม่แล้วด้วยอ่ะก็มีความคิดเป็นของตัวเองมากๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ต้องปรับตัวให้ตามเขาเหมือนกัน
ติดตามชีวิตน้อง
เอาเป็นว่าเราคุมเขาให้อยู่ในความพอดีไม่ใช่ใช้คำว่าคุมหมายถึงว่าทำให้เขาอยู่ในความพอดีหมายถึงว่าก็
อืม
ให้เขาอยู่ในแนวทาง
ให้เขามีอิสระของเขาบ้างแต่ว่าเราก็ต้องคอยตบซ้ายตบขวาให้เข้าที่เข้าทางด้วยเขาดื้อเงียบ
อะไรนะครับ หายดื้อเงียบ
เขาไม่เป็นดื้อเขาไม่เป็นดื้อเถียงแบบไม่จะทำนู่นนี่ถ้าไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยไม่
อืม
อืม
เป็น แต่แค่แบบไปเงียบๆไปแอบที่จะไม่ทำถามว่าห่วงผมว่าผมก็ห่วงนะแต่ว่า
อืม
ไอ้ที่มากกว่าห่วงก็คือน่าจะเป็นเรื่องว่าแบบทุกอย่างอยากให้มันเป็นไปตาม ความเหมาะสมของเวลาอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็เข้าใจว่าเขาก็ต้องมีสังคมของเขา